เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
ไหนท่อนสุดท้ายใช่ไหม ลบสองนะ
ลบสอง สองเลยเหรอ
ลบสองก็หนึ่งก็หนึ่งคีย์ไง
ลบหนึ่งดิมันมีศูนย์จุดห้าแล้วนะ
ศูนย์จุดห้ามันไม่ใช่นี่ หนึ่งอะคือครึ่งคีย์
อันนี้แต่ต้นมันเนี่ยโบ๊ท
ใช่ครับ
รู้ไหมมันเป็นอะไรที่วิเศษ การที่เราได้เจอใคร สักคน
เฮ้ย คน
สำหรับฉัน
อันตรายนะเนี่ยพี่
คนมีอีกเป็นล้านคน แต่เราก็วน
ตะปูอ่ะ
เจอกัน
ต่อเลย
ในตอนนี้ จริงไหม
อุ้ยพังกว่าเดิมมันต้องร้องว่าไงนะ
ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร
คน คน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
อยากให้จดจำไว้ความรู้สึกเหล่านี้
เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
สบายขึ้นไหม
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมีกันหรือเปล่า แต่ขอให้เราได้อยู่ด้วยกัน นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน เดือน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 
รวมไม่เห็นใครร้องเลยรวม
ร้องร้องร้อง ภาษาลง
อันนี้ภาษาไหม
การเดินทาง เธอไม่เคยเลือนลางจางหาย
ผิด เปลี่ยนเนื้อใหม่ดีกว่า
ความรู้สึกดีดีฉันจะเก็บไว้ แต่รู้มันไม่ใช่จบแค่นี้
ใช่ไหม
ได้ไหม
ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร จดจำไว้ ความรู้สึกเหล่านี้
เข้าไลน์เร็วเข้าไลน์เร็ว
เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมีกันหรือเปล่า แต่ขอ
เชิญชวนนะ
ให้เราได้อยู่ด้วยกัน
มันเปลี่ยนมาหมดเลยอะ
นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน
อันนี้เดี๋ยวค่อยคิดว่าเราเอาอะไร
เดือน แม้ในวันนี้ แม้ในวันนี้ จะต้องเป็นวันสุดท้าย ภาพเธอจะไม่มีวันจางหายไป หายไป หายไป
โซโล่ต้องมีนะ
หายไป
โซโล่ต้องมีปะ
โซโล่ทีละคนไง
หรือโซโล่เลยหรือให้เป็นโซโล่เลยแล้วแต่นะ
อีกแล้ว
ก็พี่ร้องเสียงต่ำก็ไม่ได้อะไรมันก็โซโล่อันนี้เลย
เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
อ๋อนี่มันคีย์เหรอ
เราจะมีกันหรือเปล่า แต่ขอ ให้เราได้อยู่ด้วยกันนานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดื
ใช่ค่อยๆขึ้นนั่นแหละ
อน
จริงมัน ลงมาสัก
เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน
เฮ้ยต้องเป็นท่อนนี้นะ อ๋อเดี๋ยว นี้ดีกว่าปึ้งปึ๊บมือหนึ่งโอ้
ใช่ใช่
ตอนจบเพราะว่า
เพราะว่าอันนั้นพอพอดวงดาวจึกๆขึ้นไปข้างบน
ตึกๆขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลากผมว่าลากเลยครับ
รอ standby รอ ลากลากเลย
เหมือนดวงดาว ผมเหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือนแล้วก็หันหน้าเหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน เปิดหน้าออกมาตอนจบ
หรือแต่พี่ว่าไม่ต้องลากคือยังแบบพอ
อ๋อ
ดวงเดือนปุ๊บแล้วก็พอ
เดือน
เดือนแล้วก็เหมือนเท่าเดือน
เหมือนดวง
ใช่แล้วค่อยลากลงอ่ะ
ดวงดาวที่ หรือว่าลากลงข้างๆนะ
ลากลงเลย
ดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน
ไม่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 เพราะตอนแรกเราบอกแล้วตรงเนี้ยใช่ไหมเหมือนดวงดาวที่อยู่เพียงค่ะ พอตึกตึกตึกขึ้นข้างบนยืนค้างไปแล้วพอพอพอ
ดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน
อ่าแล้วท่อนท่อนสุดท่อนสุดท้ายเลยท่อนสุดท้ายก็เอาลงเลยเหมือนดวงดาว
เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวง
แล้วก็หันหลังอะไรของเราอ่ะ
อ๋อเดือน อ๋อ
สเต็ปเทพมาก <laughs> เออไปนั่งคิดเอาอะ โบทโบทเบนโอเคปะ
ไม่โอเคครับ
ไม่โอเคครับ
เดี๋ยวรอ
ไม่ถ้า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 ไม่
ขอ voice
work ไอ้ก็ก็ร้องปกติแหละพี่แค่คิดว่าเออถ้าเกิด
อ๋อแต่ว่าบนเวทีรู้สึกเขาจะบอกมีมีคอรัสสามคนครับ
อ๋อมีอยู่แล้ว
มีคอรัสให้อยู่แล้วครับ
อ๋อถ้างั้นเราก็ร้องเป็นบอยแบนด์ไปเลย
บอยแบนด์
หนุ่มๆเฮ้ยอะไรวะซ้อมเสร็จแล้วพอแล้ว
เต้นเอามีเพลง มาเต้นอีกเพลงก็เหมือนกัน
เพราะอะไรเหลือเวลาอีกห้านาทีแล้วอย่างเงี้ยเหรอ ไปไปไปอีกรอบนึงแล้วรอบสุดท้ายแล้วไปจะได้กลับบ้านละข้างนอกฝนตกไหม
ไม่ตกครับ
ตกครับตกตก
อ่ายืนเรียงเลยยืนเรียงเลยยืนเรียงเลย อยากเห็น
หยุดแล้วมั้ง
ยังมันตกแบบน้อยมาก
ไม่ปล่อย
ดังไหมปะวะ ดังไปเนาะ
สลับกันอย่างนี้ดีละ
ดีแล้ว
โทษครับ นี่มันเพลงยื้อครับ
เพลงยื้อ
ผมก็ว่ามันเหมือนเพลงยื้อจังวะ โอ้ยมันเพลงเหมือนเพลงยื้อวะ
พี่ก็ว่าเอ๊ะ
ฟังไหมเพลงยื้อเลยเมื่อกี้ เปิดเพลงยื้อ
อ่าเข้าที่ฮะเข้าที่เก๊กหล่อเลยเราหล่อ ไม่ต้องเก๊กเพราะหล่ออยู่แล้ว
ยัง
เบามากเลย
เอาเบาไปเหรอ
รู้ไหม มันเป็นอะไรที่วิเศษ การที่เราได้เจอใคร สักคน สำหรับฉัน คนมีเป็นล้านคน แต่เราก็วนมาเจอกัน ในตอนนี้
จริงไหม ไร ก็อยากให้จดจำไว้ ความรู้สึกเหล่านี้ เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมีกันหรือเปล่าแต่ขอ ให้เราได้อยู่ด้วยกัน นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน ดวงเดือน
คำว่าเรียนมันเปลี่ยนโน้ตเปลี่ยนขั้นเปลี่ยนคู่
ถึงแม้จะสิ้นสุดการเดินทาง เธอไม่มีเลือนลางจางหายไป ความรู้สึกดีๆเธอเก็บเอาไว้ ให้รู้มันไม่ใช่จบแค่นี้
ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไร ก็อยากให้จดจำไว้ ความรู้สึกเหล่านี้ เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ก้าวชิด
เราจะมีกันหรือเปล่า
ฝั่งข้าง
แต่ขอ
ทำหน้าเชิญชวนแล้วหน้าหล่อเอ
ให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อ
นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน
อันนี้ท่อนท่อนแรกท่อนแรก
แค่นั้นพอแค่นั้นพอเอออย่างเงี้ยพอ
ร้อง
ในวันนี้
เสร็จลืม
จะต้องเป็นวันสุดท้าย ภาพเธอจะไม่มีวันจางหายไป
สุดท้ายไม่ต้องมี
ไม่มีวันหายไป ไม่มีวันหายไป
ชอบตอนเนี้ยแต่ตอนนี้เวลาร้องมันหันหน้ามาเจอกันได้ไหมตอนที่แบบ
ท่าประจำพี่แม็กซ์เนี่ยที่แบบ
ถูกถ้ามาจาก
เออพี่จะต้องแบบ ต้องมีมือ เออแล้วก็ นี่เนี่ยพี่แม็กซ์
คืออะไร
ใช่อะดิเห็นพี่ชอบแบบล้วงไปข้างๆอ่ะ
อันไหน
เอาเอาบอยแบนด์เข้าที่เร็วบอยแบนด์เร็วเร็ว
ตอนนี้ใครร้องมันเร็วร้องเร็ว
วันนี้ยืนเฉยๆร้องแล้วค่อยหันมาขอ
ยี่ละหล่อแล้ว
เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมีกันหรือเปล่า
เริ่มตั้งแต่ขอเนี่ย
แต่ขอให้เราได้อยู่ด้วยกัน นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน
ค่อยๆรู้
มันใช่เลยจริงๆ
เราก็ถอยอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูตรงนี้
เออเดี๋ยวให้คุยไปนั่งคิดกันเองจ้ะ
ไม่เห็นมียกท่า นี่เลยเหรอ
อ่ามีปักปักแค่
ทำอะไร
แบบเหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับ ดวงเดือน เอาปักปักเลยว่ะมันจะได้แบบมีอะไร
โอ้ยคำมันคลีเช่มากเลยอะ
เอายากกว่านี้ไหมล่ะ
มันตลกดีไม่หมายถึงคำไม่เรื่อง
อ๋อ
แต่มันมันเป็นกิมมิคดีนะมันดูแบบ
เออ จำง่ายจำง่าย
เออ
เวลาข่าวอ่ะ
หมดแล้วปะ ลืมคิดต่อนะเว้ยโชว์ปิดท้ายนี้เจ๋งเลยอะ สนุกถูกไหมแค่นี้ก็สนุกแล้ว สนุกหรือหิว
สนุกพี่
ไปไปไปกลับแล้วตกลงฝนตกไหมเอาเขาบอกให้หมดเวลาแล้ว ไม่มี
ฝัน
ทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยว
นักล่าฝัน
ทำความเคารพ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน
ออกทางนี้ดีกว่าครับ
ออกทางนี้ฮะ เอาให้ได้เนอะคำฝังอะไรหวังอะไรไว้
อยากขับ เอ็ม จี
ตอนนี้เปลี่ยนคอนโดแล้ว